สวัสดีค่ะ เจอกันกับก้อยทางช่อง Warunee Channel Warunee สอนสร้างแพทเทิร์นเป็นช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้แบ่งปันเพื่อนๆ วิธีเย็บเก็บริมผ้า ผ้าย้วย ผ้าพลีทผ้าระบาย เส้นตรง เส้นโค้ง ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ เย็บชายเสื้อเชิ้ตส่วนโค้งใช้สูตรนี้ได้เลยนะ
เราจะเย็บด้วยตีนผีธรรมดานะไม่ใช่ตีนผีม้วนริมนะตีนผีเย็บเส้นตรงของเราปกติทั่วไปนี่แหละค่ะมาเริ่มเลยนะเราจะเย็บครั้งแรกก่อนเผื่อเย็บอยู่ที่ครึ่งนิ้วหรือประมาณหนึ่งเซนนะประมาณนี้ เนี่ยเราจะเย็บเก็บริมเย็บแบบสองขั้นตอนค่ะพับก่อนนะประมาณนี้ค่ะ เย็บให้ได้ประมาณสองมิลนะคะ เราจะเบียดเท่าที่เราจะเบียดได้ เราอยากได้ให้ริมเล็กๆนะนี่ค่ะดึงช่วยเขาหน่อย เผื่อตะเข็บเอาไว้ประมาณครึ่งนิ้วนะคะเดี๋ยวเราจะเจียนทิ้ง ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับมือของเราที่จะบังคับเขานะคะถ้าเราอยากได้ตีนผีอยากได้ตะเข็บเล็กเราก็ต้องบังคับเขาเราไม่ได้ใช้ตีนผีม้วนริมนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับงานหน้าร้านหรือว่าเย็บงานที่จำนวนน้อยชิ้นนะคะงานมันจะสวยกว่ากันนะ หลายคนใช้ตีนผีม้วนริมแล้วมันจะแตกนะอันนี้คือการเย็บครั้งแรกก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะนี่ค่ะ จะเล็กๆนะนี่เล็กๆแต่ตะเข็บตรงนี้เราจะตัดออกนะเราจะตัดออกไปจ้ะ เป็นเทคนิคของช่างนะคะมาเล่าสู่กันฟังเข้าหน่อยดึงแบบสม่ำเสมอแบบประคับประคองไม่ได้ไม่ได้ดึงแบบกระชากนะคะ ประมาณสองมิลนะ นี่ค่ะ วิธีนี้เย็บชายเสื้อเชิ้ตก็ได้นะคะชายแบบชายโค้งนะคะถ้าเราอยากได้ตีนอยากได้ตะเข็บใหญ่แค่ไหนเราก็เจียนตะเข็บที่เราจะเจียนออกให้ได้จำนวนเท่านั้นอันนี้จะเป็นตะเข็บเล็กนะ จะทำให้เล็กๆยิ่งเป็นผ้าพลีทย่นนะคะเหมาะวิธีนี้นะคะเหมาะเลยดูแล้วนำไปปรับใช้นะคะ นานๆจะได้ลงเย็บ สาธิตให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ชมกันค่ะเพราะว่างานยุ่งไม่ค่อยได้ ได้ลงงานการเย็บให้ดูสักเท่าไหร่ เร่งงานให้คุณลูกค้านี่ค่ะเราเย็บไปก่อน พอเย็บเสร็จแล้วเราจะเจียนตะเข็บออกนะมาดูการเจียนนะคะ ปลายกรรไกรที่ว่าคมหน่อยแต่ว่าเราจะต้องทำแบบระมัดระวังนะถ้าเราหัดทำและฝึกทำเป็นแล้วนะตรงนี้เราจะมีความสุขกับการเย็บริมมากไม่ต้องไปงอตีนผีม้วนริมตีนผีม้วนริมถ้าเราทำไม่ดีแตกนะ งานไม่มีราคาด้วยนะคะนี่ค่ะ ใช้มือของเรารองข้างล่างไว้แบบนี้นะ นี่ค่ะปลายกรรไกรฝั่งที่เล็กๆนะอยู่ข้างล่าง นี่ค่ะเบียดเข้าเลยเบียดเข้าไปค่ะเบียดชิดๆเบียดชิดๆนะคะ นี่ค่ะให้เหลือเล็กๆแบบนี้แต่ถ้าในกรณีที่เราเย็บชายเสื้อเชิ้ตที่แบบโค้งหรือว่าเป็นชายเสื้อที่เราต้องการเย็บริมแต่ไม่ได้ใหญ่มากประมาณหนึ่งตีนผีเราก็จะตัดเจียนแบบนี้แต่เราจะใช้ตะเข็บผ้าเอาไว้เราจะตัดเหลือประมาณหนึ่งตีนผีแบบนี้นะคะเนี่ย ตรงนี้เราจะตัดเหลือหนึ่งตีนผีเวลาเราไปเย็บชายเสื้อของเสื้อเชิ้ตที่เป็นชายโค้งนะแบบนี้มันจะเหลือแบบนี้ประมาณหนึ่งตีนผีเวลาเราไปพับเย็บครั้งที่สองนะคะชายเสื้อจะสวยนะคะเราไม่ต้องไปใช้ตีนผีแบบเย็บชายของเสื้อเชิ้ตเลยนะเนี่ยอันนี้เราตัดเจียนตะเข็บยึดเอาไว้ด้านในอันนี้สำหรับเย็บชายเสื้อเชิ้ตที่เป็นโค้งนะแต่อันนี้จะเป็นการเย็บริมเล็กๆเราจำเป็นจะต้องเบียดให้ชิดเท่าที่จะเบียดได้นะอ่ะเจียนเลยจ้าไปต่อนะ กดติดตามช่องไว้นะคะเทคนิคดีๆไอเดียดีๆมีไว้แบ่งปันทางช่อง Warunee สอนสร้างแพทเทิร์นนะคะเป็นช่องแบ่งปันค่ะเห็นไหม ทำแบบระวังนะคะระมัดระวังนิดนึงเราคล่องแล้วเราก็ speed มือนะคะ เราคล่องแล้วเราค่อย speed มือ นี่ค่ะ ยินดีนะคะคุณมารินี ยินดีแบ่งปันเลยค่ะที่ทำแบบนี้เพราะว่าเรานึกถึงสมัยก่อนนะคะเวลาเราอยากเรียนรู้นะด้วยสิ่งแวดล้อมนะคะหลายๆประการนะเราไม่สะดวกที่จะไปเรียนตามสถานที่ต่างๆนะ นะคะถึงได้มาทำแบบนี้ตอนเดี๋ยวนี้โชคดีตรงที่มีโลกโซเชียลนะไม่ต้องไปเรียนตามสถานที่ต่างๆเราสามารถเปิดดูได้เลยตามช่องที่เขาแบ่งปันนะตรงนี้ก็จะมีความสุขมากกับการแบ่งปันตรงนี้นะอ่ะพอเราเจียนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะเย็บขั้นตอนครั้งที่สองนะคะเราจะเย็บขั้นตอนครั้งที่สองการเย็บนะคะเราจะเย็บเส้นเก่านี่แหละ เย็บทับตรงเส้นเก่าเพื่อที่จะให้ตะเข็บเขาเล็กๆนะนี่ นี่ค่ะมาเลยจ้าอยู่เนาะ อ่าเลย นี่ค่ะพับ พับครั้งที่สองเลยนะคะเอากดตัวช่วยนะคะนิ้วมือเรามันใหญ่ไปมันเข้าไปไม่ได้ใช้ตัวช่วยคือเข็มหมุดนะคะปลายเข็มหมุดจิ้มไปก่อนเลยจิ้มแล้วดันเข้าเข้าไปยกตีนผีขึ้นค่ะเอาปลายเข็มหมุดจิ้มแล้วแล้วดันเข้าเข้าไปเพราะว่านิ้วมือเราเข้าไปไม่ได้นะนี่ค่ะแล้วก็เอาเข็มปักลงนะคะตีนผีลงแล้วเข็มปักลงพอเราจับให้ได้จังหวะแล้ว พอเราจับให้ได้จังหวะแล้วนะมันจะมีเนี่ยได้ที่มันโผล่มาเนี่ยไอ้ตัวช่วยเราจะเดินตอนแรกเราจะต้องดึงช่วยเขานิดหน่อยนะเพื่อที่จะไม่ให้ฟันจักรมันกระยุ่มริมผ้าเราลงข้างล่างเอาเดินจักรเลยค่ะเนี่ยดึงช่วยเขานิดนึงค่ะนี่ดึงพอเขาโผล่แล้วเราค่อยปล่อยนะนี่ค่ะ กดเลยนะคะกดลงไปให้แน่นๆเลยเนี่ยเย็บตะเข็บเดิมนะคะกดเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ แรกๆก็จะทำยากนิดนึง แต่พอเราฝึกนะคะ จริงๆแล้วก็จะต้องเย็บเร็วกว่านี้แต่นี่ตั้งใจทำให้ดูเลยนะคะเนี่ยนี่ค่ะเย็บเบียดให้โดนเส้นเดิมเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเล็กแค่ไหน และสวยด้วยนะคะและสวยด้วย โอเคเดี๋ยวให้ชมนะนี่จ้ะเห็นไหมเล็กนิดเดียวมองเห็นกันไหมเอ่ยนี่ค่ะ ตะเข็บเล็กๆไม่แตกสิบปียี่สิบปีตะเข็บก็ไม่แตกค่ะเย็บวิธีนี้นะ ตามช่องไว้นะคลิปจะได้ไม่หายอันนี้ก็จะเป็นการไลฟ์ไลฟ์นะไลฟ์สดเลย นี่ค่ะ มือเรานะคะนี่บังคับเขาเลยกดนี่ค่ะ ผ้าเฉลียงผ้าย้วยผ้าตรงผ้าตามใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะผ้าพลิตผ้าพลิตที่เราไปซื้อมากระโปรงหรือว่าเสื้อที่เราไปซื้อมาแล้วแขนมันยาวไปตัดออกแล้วเย็บวิธีนี้ได้เลยนะ เย็บวิธีนี้ได้เลย ลองทำดูนะคะลองทำดูเลย งานแบบนี้เรียกราคาลูกค้าได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ช่างเพื่อนพี่ๆมือใหม่นะที่รับแก้งานตัดชายตัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นกระโปรงย้วยวิธีนี้เราเรียกราคาได้นะคะเพราะว่างานมันค่อนข้างสวยนะเนี่ยเราเรียกราคาได้เลยเนี่ยเล็กๆจะให้เล็กแค่ไหนล่ะขึ้นอยู่กับมือเราบังคับเขานะคะสูตรนี้เลยค่ะ ริมผ้าเล็กๆ อันนี้ดูแล้วกดแชร์ออกไปนะคะคลิปจะได้ไม่หายแต่ไม่รู้ว่าเขาเก็บไปให้ได้กี่วันนะไลฟ์สดนะนี่ค่ะเสร็จแล้ว
สวยงามละเอียดเรียบร้อย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ